ก็อย่างที่บอกครับคือพอมันก้าวมาจากการเป็นนักแสดงสมทบนะขึ้นมาเป็นนักแสดงนำเนี่ยผมรู้สึกว่า
ค่ะ
สำหรับผมอ่ะสิ่งที่ต้องรับผิดชอบหรือว่าความยากที่มันมากขึ้นอ่ะผมรู้สึกว่ามันไม่ได้คูณ2คูณ3อ่ะแต่มันเหมือนมันคูณ10ด้วย
อืม อืม
คูณ10เลยอ่ะทั้งในเรื่องของที่เราต้องทำจริงๆแล้วแบบ
อืม
ในความรู้สึกด้วยอ่ะ
ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆครับ
ค่ะพีพีกดดันไหม
กดดันครับกดดัน เพราะว่าพอมาเป็น เขาเรียกว่าอะไรนักแสดงนำเรื่องแรกอย่างเงี้ยครับมันก็คือเหมือนวันหนึ่งเราก็ต้องเล่นทุกซีนเลยอย่างเงี้ยครับแล้วก็แบบ
อืม
บทก็เยอะมากแล้วเราก็แบบมีเวลาพักน้อยมากอย่างเงี้ยมันก็กดดันครับแล้วก็ต้องทำการบ้านให้ดีด้วยครับ
อืม อย่างจริงคู่เราเองอย่างตอนที่เป็นหมอเต่ากับทิวเสาเงี้ยคนแบบ เฮฮามากกรีดกรารมากถึงจะออกมานิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยมันยิ่งทำให้เราแบบโอ้ต้องแบบฝึกฝนหรืออะไรเพิ่มเติมไหมคะกับการเป็นซีรีส์เต็ม
ก็ด้วยครับที่จริงซีรีส์เรื่องนี้ก่อนจะไปถ่ายก็มีการเวิร์กช็อปมีการเรียนภาษาจีนคือเหมือน คือทางนาดาวก็ส่งแบบว่าเรียนทุกอย่างให้มันพร้อมที่จะไปถ่ายเลยอะครับจะได้แบบ ออกมาได้ดีที่สุดอย่างเงี้ยครับ
อืม
เวิร์กช็อปกันนานไหมนาน
ก็จริงๆใช้เวลาเวิร์กช็อปกัน2 เดือนได้ครับสองเดือนอาทิตย์หนึ่งก็ประมาณ
2 เดือนครับ 3 ถึง 4 ครั้งประมาณนั้น
3-4 วันอะไรเงี้ยครับก็มันก็จะมีทั้งเวิร์กช็อปของ อ๋อแต่ว่ามันจะมีพวกภาษาจีนอะไรเงี้ยครับอาจจะต้องใช้เวลาแบบก่อนประมาณแบบ5
อืม
เดือน6 เดือนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็มันจะมีพวกทั้ง skill แล้วก็ทั้ง acting อะครับก็ acting ก็จะเป็นพวกอย่างที่บอกคือเข้า
อืม
character หรือว่า ความสัมพันธ์นะทั้งแบบทุกๆด้านแล้วก็
อืม
skill ก็พวก อย่างที่เห็นก็จะมีการเรียนดำน้ำมีเรียนภาษาจีนเรียนขับรถเรียนอะไรพวกนี้ครับหลายๆอย่าง
เห็นว่าน้ำหนักลงทั้งคู่เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ใครลงเยอะกว่ากันฮะ
เขาลงเยอะกว่า
พี่กี่โลลง
พี่พีกี่โล
พี่ลงมา11 โลครับ
โอ้ กี่เดือนนะพี่เป็น
2 เดือนครับ
อันนี้เป็นคำสั่งของทาง
ของพี่
ก็ด้วยครับแต่ที่จริงคือเขาก็ไม่ได้ให้ลงเยอะขนาดนี้แต่ว่าเหมือนว่างๆอยู่ช่วงโควิดก็เลย
เออ
ลงมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ
ใช้วิธีไหนในการลดน้ำหนักครับ
ใช้คุมอาหารนะครับ
เออ
แต่ว่าไม่ได้ลดแล้วเพิ่มกล้ามใช่ไหมเป็นลดแบบลีนๆลงไปเลย
อ่าใช่ใช่ครับ
จริงๆกับการที่เราสนิทกันมาอยู่แล้วตั้งแต่แบบสมัยเรียนอะไรอย่างเงี้ยมันยิ่งทำให้ง่ายไหมคะการทำงานร่วมกัน
จริงๆช่วยเยอะครับเพราะว่า เหมือนด้วยความที่มันเป็นซีรีส์ที่เล่าของความสัมพันธ์ของเด็กผู้ชายสองคน
อืม
พอเราเหมือนว่าสนิทกันอยู่แล้วแล้วเหมือนว่ามี background ที่ รู้จักกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยพอมาเข้า character ต่างคนต่างเข้า character อะไรเงี้ยมันทำให้เราเหมือนกับว่า เล่นแล้วมัน sync กันมากขึ้นนะครับมันเหมือนกันรู้เรารู้ว่าเราเล่นกับเขาแล้วเราจะต้องเล่นแบบไหนเราจะต้อง ทำตัวแบบไหนแล้วเราอาจจะรู้ว่าเขามาแบบไหนแล้วรวมถึงพี่บอสด้วยอะไรเงี้ยพอเราเหมือนเคยทำงานร่วมกันมาเราก็จะรู้ว่า
อืม
วิธีกำกับหรือว่าแนวทางในการกำกับเขาเป็นประมาณไหนอะไรเงี้ยครับก็พอจะแบบพอจะเข้า
อืม
sync กันได้ง่ายกว่าแบบไม่เคยเจอกันมาก่อนอะไรเงี้ย
มีหลายซีนในซีรีส์มันรู้สึกว่าคุ้นคุ้นกับชีวิตจริงที่ผ่านมาเราบ้างไหมฮะ
ก็ไปเรียนพิเศษด้วยกันนะ
ใช่
อันนี้มันกิมมิกจากเรื่องจริงใช่ไหม
แค่เรียนหรือเปล่า
ก็ <laughs>
อ๋อ
แล้ว
ให้น้องตอบให้ตอบก่อน
ขอโทษคิดดัง
ก็มีหลายๆอย่างที่เหมือนกับว่าเคยทำมาในชีวิตแล้วก็เหมือนกับว่าย้อนกลับไปทำเหมือนกันตั้งแต่แบบ
เออ
เออ
กลับไปใส่ชุดนักเรียนนี่ก็
ใส่ชุดนักเรียนด้วย
สำหรับ
อ่
กัน
กลับไปใส่นี่ถือเป็นเรื่องยิ่งใหญ่ของผมเหมือนกันนะเพราะแบบ
า
เหมือนนานแล้วเหมือนกันนะไม่ได้ใส่
เออ
เหมือนได้เห็นภาพเก่าๆของเราสองคน
จริงๆเนี่ย
แบบว่า
ใช่เหมือนแบบมี
ครั้งแรกดูไม่ถูกกันนี่คือเรื่องจริงนะ
ก็
จริงอ่ะ
เรื่องจริง
อาจจะไม่ได้ถูกไม่ถูกกันเท่ากับในซีรีส์
ไม่แรงขนาดนี้
ในซีรีส์อาจจะแบบไม่ถูกกันรุนแรง
character เองมันเหมือนตัวจริงไหมคะพวกเรา character ของตัว
บางอย่างก็คล้ายอะครับบางอย่างก็ไม่เหมือน
ก็มีความคล้ายมากเหมือนกันเพราะว่าจริงๆต้องบอกว่าตัวละครถูกพัฒนามาจากพวกเราด้วยอะไรเงี้ยครับก็
บทพัฒนา
อืม
มีหลายๆอย่างที่ถูกปรับให้เข้ากับสิ่งที่เป็นเราแล้วก็มีหลายๆอย่างที่เราปรับเข้าไปหาตัวละครอะไรเงี้ย
แสดงว่าเหมือนเป็นสิ่งที่สร้างมาจากตัวเราด้วยส่วนหนึ่ง
จริงๆใช่เหมือนสร้างมาร่วมกันนะ
ครับ
หนึ่งเรื่องไม่ถามไม่ได้เนาะความฟินความจิ้น
เออ กองฟินความจิ้น
love scene คุณดูจะได้เห็นมากน้อยแค่ไหน
อืม
มันจะละมุนขนาดไหนบิวกิ้น
จริงๆผมว่าพวก love scene อะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าบอกไปก่อนเนี่ยมันจะดูแล้วมันจะรู้ก่อนนะ
ไม่เซอร์ไพรส์เออ
จริงๆอยากบอกนะแต่ว่าไม่อยาก spoil ฮะคือ
งั้นบอกเท่าที่ออกมาก็ได้ค่ะเมื่อกี้
อยากจะให้ ใช่เหมือนที่พี่บอสพูดอะเวลาแบบเราเห็นอะไรข้างหน้าเนี่ยอยากให้มันความรู้สึกมันสดมากกว่าเลยครับ
เอออืม
แต่ว่าน่าจะมีพอประมาณพอประมาณนะ
มีฉากไหนขอเพิ่มเอง
เออขอดีไซน์เองอย่างงี้
จุบคอจุบคอจุบคออย่างเงี้ยขอเพิ่มเอง
อ๋อก็จริงๆมันก็มี brief มามี improvise บ้างมีแบบ เล่นเล่นไปแล้วก็เหมือนกับว่าไปตาม feel บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใค
อยู่ป่ะ
ร improvise ใคร improvise มากกว่า
ใครคะใครเป็นตัวเริ่ม
พอๆกันพอๆกันนะพอๆกัน
ขายซีนให้พี่
พี่พีนะคะพี่พีเขินไหมคะ
พีพีไม่ได้ตอบ
ในซีรีส์เราเป็นฝ่ายโดนถูกกระทำตลอดเลยนะคะเราเขินไหมคะ
อะไรนะครับ
ในซีรีส์เราโดนถูกกระทำนะคะในตัวอย่าง
ไม่เขินนะก็สนิทกันอยู่แล้วไม่รู้ต้องเขินอะไร
แต่นอกจอไม่ได้เป็นแบบนั้น
เออน่าจะไม่เป็นอย่างนั้นไม่เป็นอย่างนั้น
ครับผม
ในซีรีส์จะมีเหมือนแบบว่าง้องอนกันนิดนึงนะที่เห็นตาม trailer เมื่อกี้
ใช่ครับจะได้น่าติดตามน่าติดตาม
ก็มีงอน
มี
<laughs> ก็มีงอนด้วย
ขายซีนฟินฟินให้พี่บอสไหมคะ
อะไรนะครับ
ขายซีนฟินฟินให้พี่บอสอ่ะ
ขาย
หาย ซีนฟินฟิน
love scene ให้พี่บอสอะไร
จริงๆผมว่าแก่นมันจะมาจากพี่บอสมากกว่าครับมันอาจไอเรื่องที่ขายมันอาจจะเป็นเหมือนกับว่าเราเล่นเล่นไปแล้วมันอาจจะมีเขาเรียกว่า
อ่าอ่า
magic อะครับเหมือนเล่นเล่นไปแล้วไม่คิดมาก่อนว่ามันจะมีเหมือนกับว่าแต่ว่าเราเล่นไปแล้วมันเกิดเป็นมันเหมือนจะเป็นสิ่งนั้นมากกว่าที่เหมือนกับว่าไม่ได้คิดไว้แต่ว่าขายเพิ่มไปให้อะไรอย่างเงี้ย
แต่หลายคนรู้สึกว่าเฮ้ยมันดู real
มันดูจริง
พวกเรามันดูแบบเนี่ยแค่ดูเมื่อกี้เนี้ยยังแบบกรี๊ดโดยที่ฉากไม่มีอะไรเลยแต่ยืนกรี๊ดกันเต็มเลย
อืมก็
ด้วยความมาจาก inner เนาะ
ด้วยบทด้วยแหละครับด้วยความละเอียดของบทด้วยความที่เป็นทางนาดาวทำก็คือ
เวิร์กช็อปเยอะด้วยอะไรเงี้ย
เวิร์กช็อปเยอะด้วยแล้วคือต้องการแบบทำให้ภาพที่สื่อออกมามันสมจริงที่สุดอย่างเงี้ยครับ
อืม หลายคนบอกว่าเหมือนแฟนกันจริง ๆ เลย
ก็แสดงว่าเขาอินเนี่ย แสดงว่าเขาแบบดูแล้วเขาแบบอินไปกับ ซีรีส์นะมันเหมือนเราดูหนังแล้วเราก็เหมือนกับหุ้ยแบบสองคนนี้เล่นแบบคู่กันดีจังอะไรอย่างงี้ไง
เพราะเราแสดงดีใช่ไหม
ใช่เราดีใจเราดีใจครับเรา
ใช่
พบคนเขินนะคะพบคนเขินข้างๆ
ดีใจ อ๋อ
เขินไหมคะ
ไม่เขินขำพี่อ่ะ
อ๋อ
อ่า
ความเกิดเป็นเหตุสังเกตได้
พี่ขำไงก็เลยขำตาม
อ๋อ จริงๆหน้าบึ้งอยู่
อืม
อ้าวเหรอ
หนึ่งเรื่องของซีรีส์เรื่องนี้เขาบอกว่ามันเป็นเรื่องของเด็กผู้ชายที่ไม่รู้ใจตัวเอง
ครับ
เออชีวิตจริงไม่รู้ใจตัวเองไหม
อุ้ยแรงมากแรงมาก
จริงๆชีวิต
เออไปไม่ถูก
นะพบคนเขินด้านนู้นค่ะ
<laughs> ไม่ผมไม่รู้ไงผมไม่รู้ว่าอันไหนที่ผมไม่รู้ใจตัวเองก็แสดงว่าผมไม่รู้ไงอะไรอย่างงี้
แล้วตอนนี้รู้ยัง
ก็ มีหลาย ๆ อย่างที่เป็น coming of age ในชีวิตเหมือนกันนะหมายถึงว่าเราผ่านเรื่องนี้มาแล้วอะไรเงี้ยเหมือนในซีรีส์อะไรเงี้ยมันก็มีหลาย
อืม
ๆ เรื่องที่เรารู้สึกว่าอ๋อไอความรู้สึกตัวละครหรือว่าสิ่งที่ตัวละครกำลังสับสนอยู่อะไรเงี้ยบางเรื่องเราก็ผ่านมันมาแล้วในพวกเรื่องการเรียนเรื่องการแบบเข้ามหาลัยอะไรเงี้ยหรือว่าเรื่องครอบครัวบางด้านหรือว่าเรื่องเพื่อน ๆ อะไรเงี้ยมันก็เหมือนกับว่า มันก็จะมีจุดที่แบบไม่รู้แล้วเราเหมือนกับว่าบางทีเราเล่นเป็นตัวเองตอนนี้เราก็รู้สึกว่าอ๋อเราผ่านมาแล้วเราก็จะเหมือนกับว่าต้องย้อนกลับไปอะไรเงี้ย
อ่าพี่อะ
หมายถึงอะไรนะ
รู้ใจตัวเองหรือยังคะ
รู้ใจตัวเองหรือยัง
รู้ใจตัวเองหรือยัง รู้ว่าชอบนอน
อืม
อืม
ครับ
อ่ะไปที่ข่าวคราวเลยอ่ะมันมีคนจับผิดมาเรื่อยๆแหละว่าแบบเราแบบมี
ครับผม
moment ต่างๆ ที่มันดูเหมือนแฟนกันอะไรแบบเนี้ย
ครับผม
อยากจะชี้แจงอะไรเพิ่มเติมไหมคะหลังจากที่เคยชี้แจงมาแล้ว
จริงๆก็เหมือนเดิมฮะก็จริงๆดีใจที่เวลาคนเหมือนกับว่าพยายามจับให้มาคู่กันก็รู้สึกว่าเออเขาก็แบบอินกับซีรีส์ที่เราเล่นโปรเจกต์ที่กำลังจะมากับโปรเจกต์ที่ผ่านมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับผม
เออ บาง
เรียกว่ามันก็
มันมีถึงขั้นแบบเอาคลิปมาต่อกันแบบโอ้โหจับเดี๋ยวยืมโทรศัพท์เออสแกนมืออะอะไรแบบ
อืม
อืม
ลองมองตาแล้วก็ตอบ
สแกนมือมีเหรอสแกนมือ
เราตอบเรามองตากันสิคะแล้วเราตอบ
เนี่ยเราลองมองตากันแล้วตอบ
เฮ้ย
ไม่มีอะไรนะ
สแกนมือมีเหรอมีสแกนมือด้วย
ไม่มีไม่มี
มี
ที่ชมกันเอง
ยืมโทรศัพท์ไงเราสแกนนิ้วอ่ะ
อ๋อ
อ๋อยืมนิ้วผมไปสแกนอย่างเงี้ยเหรอ
เขาสแกนนิ้วเขา
เขาสแกนนิ้วเขา
ในมือโทรศัพท์
ในโทรศัพท์อยู่
แล้วมันเข้าได้ไหม
เราไม่รู้คลิปมันไม่รู้จบยังไงไง
ก็มันเข้าไม่ได้ไงฮะมันเข้าได้ไงเรามันเป็นคือผมเป็น
อ๋อ
อ๋อสรุป
นิ้วผมสิ
มันเข้าได้มันเข้าได้
ว่าเขาไม่ได้ใช่ไหม
เอาเข้าได้เหรอ
มันเข้าได้มันเข้าได้
อ๋อ
พบคนโป๊ะหนึ่งอัตรา
อันนั้นอะไรอ่ะอ๋อนั่น iPad ผิดอัน
อันนั้นเครื่องเก่า
อ๋อแล้วเรามีนิ้วในนิ้วของกันและกันเหรอคะ
ฮะอะไรนะครับไม่มีผมไม่มีของเขาผมไม่มี
เรามีตัวสแกน อ๋อแต่เขามีของ
แต่เขามี
เขาก็ชอบมาเล่นแบบกดอะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่ใช่
ก็สรุปว่าเป็นเพื่อน
เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน
ใช่โทรศัพท์ Oppo ฮะ Oppo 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 ฮะ
ก็คือถ้าอยากจิ้นมากกว่านี้ก็ไปดูในซีรีส์ได้
อ๋อ
ได้ครับ
โอ้ได้เลยครับ
อ่า
อืม
โอเคฝากติดตามท้ายๆฝากติดตามหน่อยค่ะ
ฝากเลยค่ะติดตามซีรีส์ค่ะ
ครับผมก็ฝากติดตามนะครับซีรีส์เรื่องแปลรักฉันด้วยใจเธอนะครับวันแรก22ตุลา2ทุ่มทุกวันพฤหัสครับบน LINE TV เท่านั้นครับ
ครับผมก็ ผมขอพูดเป็นบรรยากาศแล้วนะจริงๆแบบ ทุกๆคนนะแบบเหมือนว่าตั้งใจทำกันมากๆอยากให้ทุกคนแบบ ลองมาดูนะครับก็ชอบไม่ชอบก็บอกกันได้นะครับผมก็ แต่ทุกคนทีมงานทุกๆคนอะไรเงี้ยเวลาเราทำงานเนี้ยเราจะรู้สึกได้ถึงความแบบที่ทุกคนแบบตั้งใจแล้วก็อยากให้มันออกมาแบบ เหมือนกับว่าทุกคนจะพยายามแบบทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดแล้วก็คอยให้กำลังใจกันตลอดอะไรเงี้ยเลยรู้สึกว่า จริงๆมันถูกสร้างมาด้วยความสุขนะก็อยากจะให้ซีรีส์เรื่องนี้เป็นเหมือนความสุขของทุกๆคนเหมือนกันอะไรเงี้ยครับ
อ่ะ on air วันไหนคะ on air
22 ตุลาครับ
จ้ะ
บน LINE TV ฮะ
เออ เอาใหม่นะคะวันไหนคะ
<laughs> 22 ตุลาครับ ทุกวันพฤหัส2 ทุ่มบน LINE TV เท่านั้นครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ยืนยิ้มพี่เก็บ
ยืนยิ้มก่อน